ก็คือวิทยาศาสตร์ร่างกายครับ
โอ้ใครที่อยากเป็นหมอใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าอยากเล่นนะ มาเลยค่ะใครอยากเป็นคุณหมอคะ มาเล่นเลยค่ะ กล่องใหม่อยู่ไหนคะกล่องใหม่ไม่มีขอกล่องมันก็ได้ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะตัวนี้ก็คือแพ็กเกจ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร ตัวนี้นะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะกระดกให้น้องดูหน่อย เอียงขึ้นมาให้น้องดูหน่อยค่ะนิดนึงสินค้าจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ
มันเล่นยังไงคะ
ตัวนี้นะครับต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ
อ๋อใส่หรือยังคะ
ใส่นะครับ
ค่ะมาดูเลยค่ะว่าเล่นแบบไหนเรายังไม่ได้บอกราคาเลยค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ราคาปกตินะครับ อยู่ที่390 บาทนะครับ วันนี้เราลดเหลือ290 บาทนะครับ
อุ้ยตัวนี้ลดเยอะลดตั้ง100เลยเหรอ
ใช่ครับ
เหลือ290 บาทเอง
ครับ
พร้อมส่งเก็บปลายทาง
ใช่ครับ
น้องๆคนไหนอยากเป็นหมอต้องไม่พลาดตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไหนมาดูสิคะโอ้โห ตับไตไส้พุงเพียบเลยอ่ะ
เราต้องหมุนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็
หมุนยังไงคะ
หมุนแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
แล้วพอมันมาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องดูว่าตรงนี้มันคือตัวไหนครับ
อ๋อแล้วหมุนหมุนหมุนไปยังไงคะ
นี่ หมุนแบบนี้ครับ
อันนั้นเป็นรูปอะไรบ้างอ่ะ รูปตับไตไส้พุงปอดเงี้ยเหรอ
ใช่ครับนี่ครับ
แล้วเราทำไงคะ
พอมันมาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องคีบตรงนี้ขึ้นมาครับ
คีบอะไรคะ
คีบตัวนี้ครับ ที่เราหมุนได้ครับ
อ๋อคีบเราที่หมุนได้
ใช่ครับ
กระดูกปะคะเนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราโดนตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะสั่น
วู้ <laughs> หมายความว่าเราอย่าคีบให้มันโดนใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องคีบไม่ให้โดน
ใช่ครับ
ถ้าคีบโดนแล้วมันจะสั่นไปทั้งตัวเลย
ใช่ครับ แล้วเราก็ต้องมาเรียงใหม่ครับ
อ๋อก็คือมันจะป่วยเพราะฉะนั้นเราต้องมือเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
เป็นคุณหมอต้องมืออาชีพ
ใช่ครับ
หมายความว่าเราจะต้องมีคนนึงบอกว่าเรา จะผ่าตัดใช่ไหม
ครับ
เราจะผ่าตัดร่างกายให้ไปอยู่ที่จุดไหนเราก็ต้องไปตำแหน่งนั้น
ใช่ครับ
และเราก็ต้องทำมือเบาๆใช่ไหมคะ
ครับเพราะถ้าเราโดนตรงนี้ครับ เขาก็จะเจ็บครับ
โอ้ เราต้องค่อยๆคีบถูกไหมคะ
ครับ
เนี่ยถ้าคีบดีๆมันจะไม่โดนนะคะตั้งใจคีบนะคะ เอาชิ้นส่วนนี้ออกมาค่ะแล้วก็นั้นหมุนไปตรงไหนคะ
ครับ
ไปที่อะไรคะอวัยวะส่วนไหนคะ
ส่วนตรง
ตรงนี้น่าจะเป็นลำไส้นะ
ใช่ครับ
ส่วนลำอุ้ยเห็นไหมคะ <laughs> ตกใจ ถ้าเราคีบไม่ดีไม่ตั้งใจรักษาคนไข้คนไข้ก็จะช็อตถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คนไข้จะช็อตเพราะฉะนั้นคุณหมอต้องมีสมาธิไหมคะ
ต้องมีสมาธิมากๆเลยครับ
คุณหมอต้องมีสมาธิแล้วค่อยๆคีบนะคะค่อยๆรักษาคนไข้นะคะ
ครับ
ไม่งั้นคนไข้ช็อตแน่
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ช่วยเสริมสมาธิด้วยครับ
ช่วยเสริมสมาธิด้วยเลย
ใช่ครับ
โอ้ค่อยๆคีบนะคะคุณหมอ โอ้ผ่าตัดลำไส้ใหญ่นะคะ งัดขึ้นมาค่ะ งัดขึ้นมา โอ้ ได้แล้วค่ะ ชิ้นลำไส้ใหญ่ออกมาแล้ว
นี่ครับ
<laughs> เนี่ยค่ะคุณหมอต้องตั้งใจมากเลยเพราะกลัวคนไข้เจ็บ
ครับ ใช่ครับ
โอเคนะคะ โอ้ น่าสนุกนะคะ ตัวนี้นะคะ
ตัวที่ใส่ถ่านนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ ใส่ถ่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเปิดมาใส่ถ่านเป็นถ่าน
ใช่ครับ
2A ธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปสินค้าตัวต่อไปนะคะ มาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพาดูสินค้าตัวต่อไปนะคะ